สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมา unbox แผ่นเกม The King of Fighters สิบห้า หรือ kof สิบห้า กันนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย นี่ก็คือตัวปกนะครับคุณผู้ชมตัวปกเกมเนาะอ่าประมาณนี้ แล้วก็สันปกครับนี่สันปก The King of Fighters สิบห้า นี่แล้วก็เป็นข้างหลังปกครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าอ่าเขาแถมตัว ดี แอล ซี ชุดของเทลลี่จาก Garou Mark of the Wolf มาด้วยนะครับผม อ่า เนี่ยฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในกันนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม แกะเรียบร้อยฮะ มา โป๊ะ นี่ มาแล้วครับ ก็จะมีโค้ด ดี แอล ซี มา แล้วก็ นี่ฮะ ไม่มีอะไรมาก อ่า นี่ฮะคุณผู้ชม นี่ก็คือโค้ดของเอ่อเทลลี่จาก Mark of the Wolf เนี่ยนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับนี่นี่คือตัวแผ่นครับผมอ่าแล้วก็ข้างในนี้นะฮะอ่ามันเขียนเป็น warranty อะไรสักอย่างนี่แหละฮะอ่าโอเค อ๋อแล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม จะบอกว่า ในวันที่ผมไปซื้อแผ่นเกมนี้นะครับเขาแถมนี่มาด้วยนี่ฮะมันคือแฟ้ม The King of Fighters สิบห้า ครับผมนี่ฮะนี่ก็คือตัวโฉมหน้าแฟ้มเลย แล้วก็ข้างหลังนี่นี่ฮะเป็นแฟ้มเกม The King of Fighters สิบห้า ประมาณนี้ครับนี่แล้วก็ข้างในก็เป็นขาวๆตามปกติอย่างนี้นะครับผมอ่าโอเค นี่ก็คือทั้งหมดของการ unbox เกม The King of Fighters สิบห้า ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมอ่าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเม้าส์มอยเกมตามใจฉันนะครับ ผิดพลาดประการใด ๆ ไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ